สวัสดีครับพบกับผมเด็กใต้หนุ่มเมืองสะตอครับ คลิปนี้ผมก็จะพามา ดูวิธีการทำความสะอาดข่ายของผมหรือ ตาคัดหรือว่ากัดของผมภาคใต้เรียกกัดนะครับ คือ เมื่อเรานำไปดัก ไว้นานๆมันก็จะมีคราบนะครับ เป็นคราบน้ำหรือคราบตะไคร่ติด และมันจะทำให้ปลามองเห็นเวลาเราไปดักนะครับ ทำให้ปลาไม่ค่อยได้นะครับ วิธีการทำความสะอาดของผมก็คือใช้ผงซักฟอกนะครับ ใส่น้ำแล้วก็นำ กัดลงไปในน้ำเลยนะครับ แล้วก็ขยี้เหมือนซักผ้าซักแบบนี้ครับ ครับขยี้เบาๆนะครับ ขยี้เบาๆหลังจากที่เราเก็บขยะออกจากกัดหมดแล้วนะครับ ขยี้เบาๆนะครับนี่ครับ เมื่อขยี้เสร็จ มันก็จะ เป็นเอ็นใสออกสีฟ้าๆใช่ไหมมันจะใสมัน จะใสมากนะครับ จะทำให้ปลามองไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็น กัดที่เก่าๆหน่อยก็ขยี้เบากว่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะขาด อันนี้มันยังใหม่อยู่นะครับ วิธีนี้นะครับจะทำให้เราสามารถ รักษา อุปกรณ์หาปลาของเราไว้ได้นานๆนะครับ นี่ครับ สังเกตดูที่ฟองนะครับ จะเป็นสีออกสีเทาๆเลยนะครับ คือเป็นคราบสกปรกที่ติดอยู่นะครับ เราขยี้นะครับ ขยี้เหมือนกับซักผ้าด้วยมือปกตินะครับ ขยี้เสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีการล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ล้างน้ำเปล่าแล้วก็ เอาไปแขวนไว้ให้มันแห้งนะครับ แค่นี้ก็ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับดู ฟองมันจะออกสี เหลืองๆนะครับ คือเป็นคราบสกปรกที่ติดอยู่กับเนื้อตาข่ายนะครับ แล้วก็ขยี้ให้ทั่วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ขยี้นะครับ เวลามีคราบน้ำหรือตะไคร่เกาะเยอะๆนะครับ จะทำให้ปลามันมองเห็นนะครับ มันก็จะไม่เข้าใกล้นะครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมใช้ คนอื่นทำอย่างไร ผมก็ไม่รู้นะครับ ลองเม้นมาดูนะครับ แต่วิธีของผมจะใช้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะใสมากนะครับ ใสกิ้งเหมือนว่ามันขาด จริงๆมันไม่ขาดนะครับ นี่ครับ มันจะเหมือนใหม่เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนจะเอาไปตามๆก็ลองทำดูนะครับ รับรองนะครับสะอาดนะครับ บางคนคิดว่าถ้าเกิดเอามา โดนผงซักฟอกแล้วจะทำให้เนื้อ มันจะ ผุไว้นะครับ คือเราไม่ได้แช่ไว้นะครับ เราแค่ นำมาขยี้เหมือนผ้าแล้วก็ นำไปล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นำไปแขวนไว้มันแห้งนะครับ มันไม่ผุหรอกครับ นี่นะครับ นะครับ สีสดใสเหมือน กับของใหม่เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วก็ แค่นำไปล้างน้ำเปล่าแล้วนะครับ นี่ก็วางไว้ก่อนแล้วเราจะมา ทำอีกนะครับพรุ่งนี้อีกนะครับ วางไว้ก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับสีอันนี้ มันจะเก่าหน่อยนะครับ อันนี้เก่ามากแล้ว ขยี้แรงไม่ได้นะครับอันนี้ มันจะขาดเอานะครับเพราะมันเก่า ขยี้ได้ครับ ให้ดูความสกปรกครับเอา นี่นะครับ ความแตกต่างนี่ดำอันนี้เริ่มขาวแล้ว นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำเปล่ามาล้างให้ดูเลยนะครับ ซักกัดซักกัดเหมือนซักผ้าเลย เคยเห็นไหม ตอนนี้ก็เอาน้ำเปล่ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง เอานี้ลงไป จุ่มเลยนะครับ อะไรครับ อานาเตง โลสิบสองบาทครับ นี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ นี่ครับ ใสกิ้งนะครับ เหมือนใหม่เลยครับ นี่ครับ แล้วก็ ตากไว้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ นี่นะครับ เหมือนใหม่เลยนะครับ นี่ครับ ความแตกต่าง อันนี้ ก่อนซักอันนี้หลังซักนะครับนี่ครับ ยังไม่ซักนะครับนี่ดู เดี๋ยวเราจะซักนะครับ จุ่มลงไปเลยครับ คือ บางคนอาจจะแช่ไว้สัก ห้านาทีก็ว่าไปนะครับ แล้วคนมาขยี้มันจะ สะอาดกว่านี้นะครับ นี่นะครับ นี่ขยี้นี่ไม่ขยี้นะครับสองข้างนี่ขยี้แล้วนี่ยังไม่ขยี้นะครับ ความแตกต่าง โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำต่อให้เสร็จนะครับ นี่นะครับ ผลงานที่ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ สะอาดมาก โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วกลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ